สวัสดีกันด้วยนะครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาชี้แจงกับเรื่องผมมีเพจแล้ว เพจชื่อมิสเตอร์ โอ อี เค เอ ซาซา สี่แปดหนึ่งเจ็ด เฮ้ย พี่ปาล์มอย่าเพิ่งมาตอนนี้ <coughs> เนี่ยครับ เพจของผมก็จะโพสต์เกี่ยวกับ Minecraft ครับ <coughs> ถ้า เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเอา <coughs> อยู่ เออไม่ใช่ YouTube เออ อันนี้ไปใส่ใน YouTube เมื่อผมอัปโหลดเสร็จแล้ว นี่ครับ นี่ครับ V D O ใหม่ โพสต์อยู่ไหนวะเนี่ยครับ ผมมีเพจแล้ว เย้ แล้วเพจกูอยู่หายไปไหนวะ เพจผมชื่อมิสเตอร์ วี เค จ้าจ้าครับ เดี๋ยวมานะครับ ครับ โอเค อยู่ไหนวะเพจอะเนี่ยผมก็จะมี Facebook แล้วก็เพจ หาเพจตัวเองก่อน ค้นหาดิ ค้นหาเพจตัวเองก่อน เครื่องผมมันแหลก อ่า อ่า นี่ไงเจอแล้ว เนี่ยครับ เพจผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะครับ มันก็จะแบบ โอ้ย อืม โอเค ก็ไม่มีอะไรมากมาย แค่จะมาชี้แจงเรื่องเพจที่เปิดแล้วนะครับ บ๊ายบาย